ลือหึ่งสูตรใหม่เพื่อไทยถีบก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ดึงสามพรรคขั้วเก่า แหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทยรายงานว่า ความคืบหน้าในการระดมเสียงที่จะมีการโหวตนายกในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ โดยพรรคเพื่อไทยได้สิทธิ์จาก แปด พรรคร่วมรัฐบาลในการเป็นแกนนำ ได้ชี้ว่าการโหวตนายกจะเป็นไปได้ด้วยดีแน่นอน และไม่ต้องการให้ยืดเยื้อไปครั้งหน้า และอาจมีปัจจัยแทรกซ้อน โดยพรรคเพื่อไทยได้เตรียมทิ้งไพ่ส่งชื่อนายเศรษฐาทวีสินเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยต่อที่ประชุมรัฐสภา มั่นใจว่าจะได้แน่นอน เพราะทางพรรคเพื่อไทยได้เตรียมแผนปรับกลยุทธ์เอาไว้แล้ว เบื้องต้นได้เตรียมเสียงสวและสสไปประชุมกับ แปด พรรคร่วม เพื่อชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการเลือกเสียงให้นายก และจะเสนอให้กับ แปด พรรคร่วม โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลที่ยังรวบรวมเสียงไม่เพียงพอ ถ้ายังอยู่ใต้ เอ็ม โอ ยู แล้วพรรคก้าวไกลยังไม่สามารถหาคำตอบได้ ทางพรรคเพื่อไทยจะขอฉีก เอ็ม โอ ยู เพื่อขอไปจัดตั้งรัฐบาลโดยที่ไม่มีพรรคก้าวไกล เนื่องจากทั้งสวและพรรคอื่นไม่เอาก้าวไกล ซึ่งจะมี สาม พรรคที่จะตามไปอยู่กับพรรคเพื่อไทย คือพรรคประชาชาติ เก้า เสียง พรรคเพื่อไทยรวมพลัง สอง เสียง พรรคเสรีรวมไทย หนึ่ง เสียง และเพื่อไทยจะไปดึงพรรคภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียง พรรคชาติไทยพัฒนา สิบ เสียง พรรคชาติพัฒนากล้า สอง เสียง และจะมีบางส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ คือปีกของนายเฉลิมชัยศรีอ่อน สิบเก้า เสียง แล้วจะเป็นเสียงปริ่มน้ำ ซึ่งมีข่าวว่าพรรคก้าวไกลถึงจะหลุดเป็นฝ่ายค้าน แต่พร้อมจะยกมือให้ทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เสียง และทำให้วันที่ สี่ สิงหาคมจะได้ สี่ร้อยหก เสียง ซึ่งสูตรนี้จะไปสอดคล้องกับดีลลับฮ่องกง